ทุกคน อีก5 วันข้างหน้าเดี๋ยวจะมีการยิงกันใหม่ อะไรนะ มียิงกันอีกแล้วเหรอ มียิงกันอีกแล้ว เดี๋ยวก็ต้องย้ายถิ่นฐานที่พักอีก หรือว่าจะอยู่ที่เดิม หรือว่าต้องไปที่ฐานเก่า อีกล่ะ โอ้ย โอ้ย บลาสติกบลิกดา อะไรภาคอะไรของกูวะเนี่ย ภาษาอะไรก็ไม่รู้ภาษาเอเลี่ยน อันที่จริง ก็จะทำภาษาฝรั่งเศสแต่นะ ภาษาเฮียอะไรก็ รู้สึกไม่ค่อยดี อุ้ยภาคเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ทุกคน ไปดูนังที่พักต่างๆ ที่พักเก่าของเรา สิ มีรถ จุ๋ม มีบ่อโคลน มีบ่อโคลนด้วยแล้ว กูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูเป็นตุ๊กตาล้มเหรอ ไม่ใช่ตุ๊กตาล้มลุกแต่เป็นตุ๊กตาล้ม ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันติดอยู่ในบ่อโคลนและฉันก็ออกไปไหนไม่ได้ด้วย อาจจะหายแล้วไง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินแล้วตรงนี้ไปที่จุดวาร์ปแล้วกัน มีอะไร มีเหี้ยอะไรด้านหลังด้วยเนี่ย เสียงดูแล้วกัน ปับ แล้วทีนี้กูจะไปยังไงต่อ เอชีโนเนอาตาตา เตเจโยเนกาเดกาตาตาเน ก็นั่น มาเซนกา มาเซนกา มาเส้นกะมาเส้นกะ มาเส้นกะ มาเส้นกะ โอ้ย ไปไหนน่าจึง ผมตกบ่อ ผมตกบ่อโคลนแล้วก็ ผมก็ไป จู่ๆก็ไปวาร์ปตรงที่จุด ไอ้นี่ ตอนนั้นผมกำลังใช้ พยายามออกจากบ่อโคลนโดยใช้ M16 แล้วผมก็ไปอยู่โผล่ตรงนั้นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ไฟไหม้ไฟไหม้ปะเนี่ยไฟไหม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไฟใหญ่กว่าเดิมเฮ้ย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  สวยแล้วไง เฮ้ยไฟไหม้โว้ย เฮ้ย รีบจับกันก่อนที่พวกฝรั่งเศสมันจะเห็น โอ้ปลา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  โอ้ฮะปลิดปลาปลิดกุจูรา เฮ้ย โอ้ปลาเซ่ปลิดกุจูราปลิดปลา ปลิดปลาปลิดปลาปลิดปลาโอ้มันมาเร็ว ทุกคนใส่กระสุนปืนใหญ่ รถถังแบบสมัยก่อน แต่นี่มันรถถังสมัยก่อนนะเฮ้ย ก็นั่นแหละ นะครับ ยิงเข้าไปอีกปึ๊บ แป้ง แป้ง ใส่เข้าไปอีกเยอะๆเลย ใส่ให้ไวครับ เอ้ย สากระสุน ไม่ต้องยิงแล้วมั้ง โอ้ยสัตว์ ถ้างั้นก็เอาเป็นว่าอย่าไปใช้ M4A1 แล้วกัน มาเล่น ปืนทำออกมาดีนะแต่เสียดายตรงพื้นนี่แหละ มาเส้นกะ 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 มาเส้น มาเส้นกะ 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 เขตเฟพาย ครีเอท เอ็มไพร์ เอ็มไพร์ สยามยังอยู่ ยังยืนยง ได้ดอกปองกุกไก่ กากิ้ง กูกี้กือกาไก่ สยามเอ็มไพร์ สยามเอ็มไพร์อะ สยามเอ็มไพร์ สยามเอ็มไพร์ เอ็มไพร์ สยามเอ็มไพร์ มาเส้นกะ มาเส้นกะ 1960 งั้นเหรอ นี่ก็ 1960 1990 งั้นเหรอ 196 19อันนี้ 1860 กับ 1960 เอา 1860 แล้วกัน สยามก็น่าจะไม่ได้อะไรมาก สยามก็น่าจะไม่ได้อะไรมากสักเท่าไหร่มั้ง มาเซนมาเซนกาอาชีกาจาจาเดเจเดจอมพลปพิบูลสงครามเมื่อ แบตเหลือ 21 แล้วเนี่ย มาเซนมาเซนนะคลิปแล้วแหละ What the fuck ทำไม What the fuck What the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ย น้องแบตสำรองมาเสกาคุยยังไงก็ได้ได้ 1790 World War 2 Eating World War 2 World War 2 W V V 2 W W ไม่ใช่ V V เออเออเอออืมค่ะโดนจนได้ มาเส้นมาเส้นกะมาเส้นกะ We are world Beta Squid Game มันมีอะไรเกี่ยวกับ World War 2บ้างไหมเนี่ย โอ้ย สงสัยต้องพิมพ์ WW2 มั้ง มี WW WWE ไหม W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  จึ๊บติดไหม โอเคติด มาเส้นกา มาเส้นกา เดี๋ยวที่มีอะไร World War 2 map ดราว อันนี้ก็ชอบเลย map roleplay ตอนแรกคนยังเยอะอยู่เลยนะเนี่ย แบบนี้เนี่ย ตอนแรกคนโคตรเยอะเลย เลยแหละ เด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  เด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  เดเดเด เดเดเดเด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  เดเดเด เดเดเด เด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  มันทำเฮียอะไรได้บ้างวะเนี่ย เออ กว่าจะทำเฮียอะไรได้บ้าง เอ้คุณ แล้วเปิดมาก็ได้บาซูก้าเลย เกมเฮียอะไรวะเนี่ย บาซูก้าได้ มันใช้เชียง บาซูก้าเป็นตรอบเป็น บาซูก้า ยิงให้หมดทุก ยิงให้หมด ยิงให้เกลี้ยง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป กูจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ไม่เหลือซากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มาเซนกา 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 ไม่กูยิงเดี๋ยวนี้ไอ้มาเซนกา แตก แตก แหลก แตกไปซะ มึงแตกสิเอ้ย ไม่ได้ แตก กูยิงใส่ ยิงได้ไหมวะ โอ้ย เด็ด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  แม่งทำเหี้ยอะไรได้บ้างวะ แล้วตรงนั้นเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ เหี้ย เหี้ย แล้วก็เหี้ย แล้วก็เหี้ย เหี้ยสัสๆไปเลย เหี้ยสัสๆ เหี้ยสัสๆไปเลย เหี้ยสัส เหี้ย เหี้ยสัสๆไปเลย ฉันออกไปไม่ได้ แต่ตรงประตูตรงนู้นไง โอ้ วิ่งโคตรไกล ยิงบาซูก้าเล่นไปแล้วกัน แป๊ก แป๊ก ยิงบาซูก้า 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 แล้วก็ยิงบาซูก้า ยิงบาซูก้า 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 แล้วก็ยิงบาซูก้า แป๊ก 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 เฮ้ย แก แกคือใครน่ะ ออกตัวมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะยิงบาซูก้าแล้วนะ เด้อ เหี้ยอะไรวะเนี่ย บาซูก้านี่ไปก่อน ตบ ดูตัวเองด้วยไอ้สัส มึงทำเหี้ยอะไรได้บ้างวะเนี่ย แป๊ก ว้าย แบบนี้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย 1818 1819 แล้วเนี่ย 1829 1830 1831 1832 1834 18 5 18 6 17 18 19 40 I am เพราะฉันคือ I am Batman เพราะฉันคือแบทแมน เพราะว่าฉันคือแบทแมน และนี่ซูเปอร์แมน ทำไมนายถึงได้พลังมา อ๋อ ก็ลองถามแบทแมนดูสิ ก็เพราะว่าฉันคือแบทแมน